พี่ๆท่านไหนนะคะกำลังตามหารถกระบะนะคะเกียร์ออโต้นะแบรนด์โตโยต้าอยู่นะคะพี่ๆนะวันนี้น้องเอ๋ยจะพามานำเสนอกันนะคะกับน้องคันนี้เลยเป็นตัว TOYOTA REVO นะคะ สองจุดสี่ J ค่ะมาในปี สองพันสิบเก้า ค่ะพี่ๆตัวนี้นะคะมาในโฉมของน้องสีขาวแบบนี้เลยไฟหน้าเป็นแบบ multi-reflector นะคะมีไฟตัดหมอกมาให้ด้วยนะกระจังหน้านะคะมีความเป็นสีดำแบบนี้มาให้แล้วหล่อๆเท่ๆเลยนะคะในส่วนของยางนะคะกับล้อแม็กเนี่ยเราจัดทรงลงแม็กมาให้แล้วด้วยนะคะพี่ๆนะหล่อเท่ไม่ซ้ำใครแน่นอนมีบันไดข้างมาให้ค่ะไฟเลี้ยวเนี่ยอยู่ตรงกระจกมองข้างนะคะแล้วก็ได้คิ้วกันสาดมาแล้วทั้งสี่บานประตูเพราะว่าน้องมาในโฉมของน้องสี่ประตูนั่นเองนะ เปิดเข้ามานะคะพี่ๆนะ จะเห็นเลยนะว่าสภาพข้างในสวยมากเลยได้ ได้เป็นตัวพรม วี ไอ พี สีส้มแบบนี้มาให้นะคะแล้วก็พวงมาลัยเนี่ยจะเป็นพวงมาลัยแบบ power อยู่นะคะพี่ๆนะ ในส่วนของตัวเบาะผ้านะคะเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่ค่ะเกียร์ออโต้อย่างที่น้องบอกเลยขับง่ายผู้หญิงก็ขับได้ผู้ชายก็ขับได้นะ ในส่วนของระบบวิทยุได้เป็นแบบ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ค่ะตัวนี้นะคะเลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นหนึ่งพัน กว่ากิโลเมตรเท่านั้นมีเอกสารให้พี่ครบเลยนะคะใครที่ตามหาหรืออยากได้น้องกระบะเกียร์ออโต้คันนี้นะคะ ราคาขายหน้าร้านเนี่ยน้องพูดเลยว่าอยู่ที่ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทค่ะแต่ถ้าพี่ๆท่านไหนมาจากช่องทางโซเชียลมีเดียของเรานะคะเอาไปเลยในราคาพิเศษค่ะ สี่แสนนะคะสี่หมื่นเก้าพัน บาทค่ะผ่อนอยู่ประมาณ แปดพัน กว่าบาทต่อเดือนเท่านั้นนะคะพี่ๆนะมีรับประกันหลังการขายด้วยเริ่มต้นหนึ่งปี หนึ่งหมื่น โลสูงสุด สิบ ปีหรือ หนึ่งแสน โลจากทาง มาริโอ้มอเตอร์ ของเราค่ะใครที่อยากได้นะคะอย่ารอช้าเลยคลิกลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้เลยนะ